ใหม่เขาวะ เอออยากแจกเงินนะทุกคนแจกไงดีอะ แจกไงดี และเขาทำ มันจะเพราะ อ้าว อ้าว ฮัลโหล
ว่าไง
เอ้ยไปต้องมาทำเสียงเองไม่ใช่เอฟเฟกต์เลยนั่นนะ
ได้เลยมา พร้อมละ
เอาละครับ
พร้อม พร้อมจะเข้า
ทุกคนครับ พิมพ์ในแท็กหน่อยครับแจกเงินยังไงดีอะปีใหม่ของขวัญปีใหม่
จีแจก10,000ครับ
ได้แต่ว่าวิธีแจกแจกไงดี
วิธีแจก
ให้ทิ้งเลขบัญชีไว้เหรอ ไม่ได้เดี๋ยวมันอันตราย
อ่า
โอนมาเลยเหรอเลขบัญชีมองว่าลงแท็กเลยไม่ได้มันอันตรายอย่างนั้นนะ ก็จะอาจจะมีมิจฉาชีพ เฮ้ยไอ้ต้ามาแล้วว่ะเออปล่อยแม่งฟังอย่างนั้นแหละ
ได้จีจะแจกเงิน
<laughs> อย่างนั้น เปลี่ยนหลายๆเกมไหมจะได้แบบไม่นี่เอานี้ละกัน เป็น เกมแรกละเกมแรกอะไรดีวะ ไม่รู้ว่ะคิดไม่ออกว่ะอันนี้แล้วกัน คิดก่อน เพื่อเป็นการ make friend กันนะฮะทุกคนนะครับชาว กิฟต์นะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ใคร พิมพ์อะไรก็ได้ติดแฮชแท็กเซฟจีรีทวิตถึง100แคปมาในไลน์แอดเซฟจี จีให้ทวิตละ20 บาทครับ กูจะเจ๊งเปล่าวะกูจะหมดตัวปะเนี่ยเย่ละอันนี้เกมแรกนะครับเกมแรกเกมที่สองนะฮะถ้าเซฟหรือจีหรือต้าอ่านคำถามที่มันเป็นคำถามนะอันไหนนะครับแจกคำถามละ5 บาทครับ
อ้าวอะไรของมึงเนี่ย
ทำไม่รู้วะ
มึงทำอะไรมึงทำเพื่อใครฮะมึงทำเพื่อใคร
ก็เหมือนอ่านทวิต ในเซฟจีอันไหนเกมแรกยากไปเหรอ
เออกูว่ายากทุกเกมเลยตอนนี้
จริงเหรองั้นเอาไปเป็นอ่ะจะได้ช่วยๆกันครับงั้นเอาเป็นอันแรกเปลี่ยนเป็นนี้ก็ได้10รีทวีต10 บาท
<laughs> ไม่อันแรกคือใครทายว่ากูกินอะไรอยู่ตอนนี้รับไปเลย100 บาท
เฮ้ยเฮียนี่มันแจกดุเกินไปแล้ว
ก็ครูกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเซฟกินอะไรก่อนก่อนจะข้ามปีครับ
กิน
เดี๋ยวจะค่อยๆใบ้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีใครตอบถูกหรือเปล่า
กิน อ่ะ
อืมเขาตอบง่ายเนาะขนม <laughs> โคตรเหมารวมอ่ะผิดครับ
<laughs> สรุปเล่นเล่นเกมอะไรดีวะไอ้ต้าช่วยคิดเกมเลยดิ
กูขอย่างหมูแป๊บนึงได้ไหมนี่
อะไรนะ
กูย่างหมูแป๊บนึงได้ไหม
เออย่างไปก่อนย่างไปก่อน
ไม่มีใครถูกเลย
ทุกคนคิดไม่ออกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคิดออกค่อยอันนี้
โอเค
ซึ่งทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาอวยพรวันปีใหม่ครับ
Q&A เออ
ให้ทุกคนจีเริ่มก่อน
ก็วันสิ้นปีแล้วนะครับถ้าใครขอพรไปตั้งแต่ต้นปีนะครับเรายังไม่ได้ก็วันนี้มันสิ้นปีก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้พรเป็นจริงในปีหน้านะครับไม่ต้องกดดันกับชีวิตขนาดนั้นนะครับไม่ต้องรู้สึกว่ามันต้องดีขึ้นภายใน1ปีทุกๆอย่างแบบเร็วขนาดนั้นนะแต่ว่าขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้นะครับแล้วก็ทุกอย่างมันมีความ take time เนาะ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนขอบคุณที่ เข้ามาเจอกันในปีนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ ยังอยู่ขอบคุณที่ยังรอกัน หลายๆคนนะครับ ก็ไม่สัญญาแต่ว่า ก็จะทำให้มันดีครับ
ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ ใบ้ให้มีแป้ง มีส่วนผสมที่เป็นแป้ง
โรตี
ผิด
ข้าวสวย
มันออกจะเป็นแบบว่า มีกะทิในนั้นนะมีกะทิ
สลิม
เอ้ยไม่กิน
เออ
สำหรับเซฟนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน อยู่กับคนที่รักอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวยังไงก็ไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา ตลอดทั้งปีขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้คอยมาหากันตลอดนะครับก็ ขอบคุณจริงๆครับก็ขอให้ปีใหม่ก็ทุกคนมีแต่ความสุขปีหน้าก็ อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังครับ แล้วก็ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ
อย่า ถ้าตอบถูกแล้วจะได้ ได้อย่างที่อยากได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ใครตอบถูกขอให้ได้อย่างที่อยากได้
ใช่ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
มา Q&A กันไหม
ยังไม่มีใครถูก Q&A
พี่เซฟเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อันนี้คืออะไร Q&A
มา <laughs> ไหนๆก็สิ้นปีจะ ปกติจะเลี่ยงคำถามหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็ จะ พยายามตอบ ให้หมดนะครับ
อร่อยจัง
เฮ้ย หิวแล้วมีคนหิวแล้ว
Safe zone ของตัวเองในปีนี้คืออะไร อันนี้คือคำถามแรกนะครับที่ เห็น
safe zone ของตัวเองในปีนี้เหรอ ถามใครเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ต้าลงรูปปิ้งย่าง
ถามเซฟ
ถามผมเหรอ safe zone น่าจะเป็นคนรอบตัวครับคนที่แบบ ก็แบบคนที่อยู่ข้างผมนี่แหละ ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนทั้ง ทุกคนเลย แล้วก็โป๊กเกอร์อีกตัวหนึ่ง
สรุปเราแจก10 บาทให้กับคำถามไหม
หึ
สรุปเราแจกคนละ10 บาทให้กับคำถามไหม
อ๋อกูอ่านทุกคนเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ <laughs> ตายละกันเลิกแจกเกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจ๊งเราค่อยแจกเป็นก้อนๆก็ได้เนาะเซฟได้ไหม
ได้นี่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 มีอันนี้ด้วยมี ใบให้อีกอย่างหนึ่งมีผลไม้
ผลไม้ ข้าวเหนียวทุเรียนนะ
เฮ้ยมีคนตอบถูกแล้ว
เฮ้ยเขาตอบอะไรอันไหน
นี่เขาตอบข้าวเหนียวมะม่วง
เฮ้ย แล้วข้าวเหนียวทุเรียนกูว่า
เกือบถูกแต่กูซื้อทุเรียนมาด้วย
เฮ้ยก็ถูกเหมือนกันดิ
<laughs> แต่ทุเรียนซื้อแยกมาดิ
เออแล้วมีข้าวเหนียวปะล่ะ
ฮะไม่มีอ่ะ
อ่ะ อ่ะ งั้นก็ผิดก็ได้
นี่ นี่แคปคนที่ตอบถูกคนแรก